สวัสดีครับ คลิปนี้มาคุยถึงเรื่องบ้านหนึ่งหลังนะครับ เราจะคำนวณราคาต้นทุนยังไงนะครับ สมมุติถ้าเราสร้างบ้านขายหรือว่าสร้างอยู่เองก็ได้นะ เราจะคำนวณยังไงว่าค่าก่อสร้างประมาณเท่าไหร่ ที่ดินเท่าไหร่นะครับ ควรจะขายเท่าไหร่นะครับ คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ย วันนี้ผมก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับ ไม่รู้ว่าถูกเป๊ะหรือเปล่านะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ของผมเนี่ยบ้านนะครับ 80 ตารางเมตรนะครับ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ 1 ครัวนะครับ ตัวบ้าน 80 ตารางเมตรเนี่ย ผมตั้งงบไว้ที่ตารางเมตรละ 10,000 นะครับ ตั้งงบไว้ที่ตารางเมตรละ 10,000 ก็คือ 80 ตารางเมตรก็เท่าไหร่อะ 800,000 นะครับ เฉพาะตัวบ้านนะ เฉพาะตัวบ้านเนี่ย 800,000 นะครับ แล้วก็รั้วครับ อย่าลืมรั้วนะครับ รั้วคิดเมตรละ 2,000 นะครับ 2,000 ถึง 2,300 นะครับ 2,000 ถึง 2,300 ของผมเนี่ย 70 กว่าเมตรนะครับ วัดได้ 70 กว่าเมตรหลังหนึ่งนะครับ มันตกประมาณล้าน ไม่ใช่ <laughs> ตกประมาณ 150,000 นะ รั้วนะ ประมาณ 150,000 160,000 อะไรประมาณนี้ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จหรอก อันนี้เราคร่าวๆไว้ดูก่อนนะครับ ก็บ้านเท่าไหร่ บ้าน 800,000 รั้ว 150,000 ก็เป็นเท่าไหร่อะ 950,000 นะครับ แล้วก็ให้บวกอื่นๆไป 100,000 นะครับ เช่นเราอาจจะเทพื้นรอบบ้าน ทำโรงรถ ทำอะไรประมาณเนี้ย บวกอื่นๆไปครับ อีก 100,000 เมื่อกี้ก็ 950,000 แล้วใช่ไหม ก็เป็น 950,000 บวก 100,000 ก็ล้านเท่าไหร่ 1,050,000 <laughs> หัวไม่ไหวเลยครับ 1,050,000 ใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือเฉพาะตัวบ้านนะ คร่าวๆนะครับ ประมาณ 1,050,000 นะ เฉพาะตัวบ้านบวกรั้วนะครับ ต่อมาก็เป็นที่ดินนะครับ ที่ดินนะครับ ที่ดินของผมเนี่ย ประมาณถ้าแบ่งออกมาล็อกหนึ่งผม 65 ตารางวาไง ผมซื้อได้ตารางวาละ 7,000 นะครับ ถ้าแบ่งออกมา 65 ตารางวาเนี่ยก็ประมาณ 400,000 กว่าบาทมั้ง แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืม มีค่าถมที่ด้วยนะครับ ค่าถมที่ด้วย เวลาเราคิดคำนวณปลูกบ้านเนี่ย ก็ค่าถมที่เนี่ยให้ไปอยู่ในหมวดที่ดินแล้วกันนะครับ ค่าถมที่เนี่ย 3 หลังผมถมไปประมาณ 150,000 มั้ง ก็ตกหลังละ 50,000 แล้วกันนะ ก็คิดไปค่าที่ดินนะ 500,000 นะครับ และมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ค่าขยายเขตน้ำ ขยายเขตไฟนะครับ รวมไปในที่ดินด้วยนะครับ เพราะว่าเราไปดูที่ดินเนี่ย ถ้าที่ดินไหนมีน้ำประปาแล้วไฟมาถึงเนี่ย เราก็มีถนนหนทางตัดผ่านเนี่ยเราก็จะ คิดที่ดินอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าที่ดินไหนที่มันไม่มีน้ำไม่มีไฟเราต้องขยายประมาณเท่าไหร่นะครับประมาณกี่เมตรเราก็ลองคูณดูนะครับตามคลิปที่แล้วที่ผม ชี้แจงไปนะว่าเมตรเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราคิดไปด้วย ของผมเนี่ย ขยายเขตน้ำก็100,000ไฟ 20,000 ก็หาร3ไป นะครับก็ประมาณ120,000 130,000นะครับหาร3หลังนะ ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 40,000นะ40,000ใช่ไหม เมื่อกี้ก็เป็น500,000ที่ดินบวกถมหลังละ500,000แล้วก็ น้ำไฟอีก 50,000 เฮ้ย 40,000 ก็เป็น550,000นะครับ 550,000แล้วจะมีค่าใช้จ่ายอีก 200,000 กว่าบาทนะครับ ตีไปสัก 10% นะ สมมุติของผมเนี่ยขายบ้าน2,900,000ไม่ใช่239นะ หักไปเลยครับ 10% ก็คือ 230,000 240,000นะครับ ค่าตรงนี้คือค่าสมมุติถ้าเราสร้างบ้านขายนะ คือค่าโอนนะครับ ค่าโอนค่าของแถมหรือว่าค่าอื่นๆนะครับ ก็ประมาณ 200,000 พวกค่าแบบค่าดำเนินการค่าอะไรพวกนี้เขาเรียกค่าอื่นๆนะครับ 10% นะก็ประมาณ 200,000 230,000นะครับแต่ว่าเราเผื่อไปแล้ว100,000ตอนแรกไงก็เอา 200,000 ก็พอ ค่าโอนเนี่ยก็100,000แล้วนะ ค่าโอนเนี่ยต่ำๆเนี่ย100,000แล้วเพราะว่า เราออกให้ลูกค้านะครับ เราแถมโอนให้100,000แล้วก็แถมแอร์ ให้2เครื่องแถมเครื่องทำน้ำอุ่นอีก แถมอะไรกัน แอร์ทำน้ำอุ่นอะไรพวกเนี้ย นะครับก็ประมาณเนี้ยประมาณ200,000นะครับ ก็เท่าไหร่แล้ววะ บ้าน1 ล้านอ่ะตีกลมๆไปแล้วกัน บ้าน1 ล้าน ที่ดิน550,000ใช่ไหม ก็1,550,000แล้ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก 10% ก็คือ 200,000 ตีไปสัก 200,000 แล้วกัน ก็เป็น1,750,000นะครับ ต้นทุนนะครับ 1,750,000นะ ผมขาย239ต้นทุน 1,750,000ก็ลบกันดูนะครับ ก็เท่าไหร่อ่ะ 250,000ก็2 ล้าน แล้วก็บวกอีก 300,000ก็550,000ประมาณ 600,000นะครับตีกลมๆไป ก็คาดว่ากำไรก็ประมาณ 600,000 กว่าบาทนะครับ หลังที่ผมสร้างอยู่นะ ผมขายราคา239เนี่ยกำไรประมาณ 600,000นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูจริงๆนะครับ ว่ากำไรมันจะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็แค่คาดการณ์นะครับ คิดว่าจะได้ประมาณนี้ ในการสร้างบ้านขายแต่ละหลังนะครับ ก็ให้ได้กำไรประมาณ 500,000 บวกอะในราคา 2 ล้านนะ 2 ล้านกว่าๆเนี่ย ขอให้ได้สัก 500,000 บวกอะ ถ้าราคา 2 ล้านเงี้ย ได้กำไร 500,000 ก็โอเคอะนะครับ สร้าง 3-4 เดือน ขายเดือนหนึ่งรวมเป็น 5 เดือนนะครับ ลงทุนล้านกว่าบาท ได้กำไร 500,000 ก็โอเคนะ <laughs> โอเคเลยนะครับ เป็นธุรกิจที่น่าลงทุนนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงก็เยอะนะครับ ใช้เงินลงทุนสูงนะครับ ถ้าคนไม่มีงบก็อาจจะยากหน่อย แต่ว่าก็สามารถกู้สร้างได้นะ เหมือนเรากู้มาสร้างบ้านตัวเองนี่แหละ แต่ว่าเราสร้างเสร็จเราก็ขายอะไรเงี้ยก็ได้นะ มันไม่ใช่บ้านมือสองนะครับ เป็นบ้านมือหนึ่ง ถ้าเราขายต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ของผมเนี่ยก็หวังกำไรไว้หลังละ 600,000 กว่าบาท ไม่ให้หลุด 600,000 นะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจ แล้วก็เรื่องรั้วผมบอกไว้หลังละ 150,000 ใช่ไหม ของผม3หลังไงนึกภาพออกไหม เพราะพอเราทำ2หลังเนี่ย มันจะมีหลังกลางเนี่ยที่ไม่ใช่ 150,000 นึกภาพออกไหม หลังริมนี้ 150,000 หลังริมนี้ 150,000 แล้วจะมีหลังกลางเนี่ยที่ว่าจะแค่กั้นถึงกันเฉยๆนึกภาพออกไหม จะมีรั้วแค่หน้าบ้านกับหลังบ้านเพิ่มขึ้นมา อะไรประมาณนี้ก็มันก็จะได้กำไรจากตรงนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ รั้วหลังกลางอาจจะไม่ใช่ 150,000 อาจจะเป็นแค่ 50,000 อะไรเงี้ย อาจจะไม่ถึง 50,000 ด้วยซ้ำเพราะรั้วมันแค่ของผมหน้าบ้านกว้าง 10 เมตรไง หน้าบ้านกับหลังบ้านก็ 20 เมตรเองนะครับ ถ้า 2,000 10 เมตรก็ 20,000 40,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประหยัดไปอีก 100,000 นะครับ <laughs> ก็หวัง3หลังนี้ก็หวังกำไรประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะครับ ลงทุนก็มีงบประมาณ 1.1 ล้านนะครับ สร้างหลังแรกนะครับ ถ้าหลังแรกเสร็จก็ค่อยมาต่อหลังที่2หลังที่3นะครับ ตอนนี้ก็เร่งหลังแรกอยู่นะครับ หลังแรกก็ค่อนข้างช้าแล้ว นี่หลุดมา4 เดือนแล้วนะ ยังไม่เสร็จเลย กำลังปูกระเบื้องอยู่นะครับ หลังที่2หลังที่3เนี่ย จะทำให้ดีกว่าหลังแรกและให้ไวกว่าหลังแรกนะครับ แบบเอาก่อฉาบเดือนนึงอะไรเงี้ย ก่อฉาบให้เสร็จภายใน1 เดือนอะไรเงี้ย ก็ถ้าช่างคนไหนรับได้ก็จะเอา ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย หลังแรกโหก่อ2 เดือนนะ ก่อฉาบ2 เดือนกว่าประมาณ2เกือบ3 เดือนอะเพราะว่าโครงสร้างก็เกือบเดือนอะไรเงี้ย ช้าช้าครับ ช่างทำน้อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ